ผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาซึ่งนายไพเจน มากสุวรรณเบอร์3จากพรรคประชาธิปัตย์ชนะการเลือกตั้งได้เป็นว่าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาคนใหม่ล่าสุดทางทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับเรามีอัปเดตคะแนนล่าสุดจากทางกกต.สงขลาอย่างไม่เป็นทางการออกมาแล้วนะครับโดยนายไพเจน มากสุวรรณเบอร์3ได้ 265,048 คะแนนในขณะที่พันเอกสุชาติ จันทรโชติกุลเบอร์2คู่แข่งคนสำคัญได้ 239,101 คะแนนชนะกัน 25,947 คะแนนและนี่ก็คือผลคะแนนและผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาอย่างไม่เป็นทางการที่ทีมงานตัวพ่อและใต้สงขลาเราเกาะติดมาให้ได้ทราบกันครับ